The Party Setter คือผู้เล่าเรื่องราวผ่าน theme story โดยมีการตกแต่งอีเวนต์เป็นสื่อกลางค่ะ
ต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่า พวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าชื่นชอบกับ moment ของความที่เราจัดอะไรให้ใครสักคนแล้วมันเซอร์ไพรส์มันทำให้เขาแบบมีความสุข มันทำให้เขารู้สึกว่าวันสำคัญเขาสำคัญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันเริ่มจากตรงนั้นเนี่ยพวกเราอ่ะในกลุ่มเพื่อนกันก็ทำอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สมัยวัยเรียนแล้วรุ่นพี่รุ่นน้องใครเกิดเงี้ยก็จะเป็นทีมเรานี่แหละนุชกับเพื่อนแก๊งเนี้ยจะต้องหาเรื่องเซอร์ไพรส์ทำเรื่องตลกทำเรื่องอะไรให้เขาประทับใจในวันเกิดเขามันเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มเรามั้งที่เราได้ยื่นความสุขให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราได้มาเปิดร้าน If It Is นะคะ
ตอนนั้นลูกค้าก็มาบอกว่าเอ้ยช่วยจัดธีมให้หน่อยได้ไหม มันก็เริ่มจากปาร์ตี้เล็กๆอะค่ะ3คน4คน5คน หลังจากนั้นก็เริ่มขยายขึ้น ตอนแรกเนี่ยเราจัดตามธีมของลูกค้าที่ลูกค้า request แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าด้วยความที่นุชแล้วก็นุชดีเนี่ยเขาทำงานเรื่องเกี่ยวกับสถาปัตย์การดีไซน์ใช่ไหมคะ เราก็เลยสร้างธีมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นจากที่ลูกค้า request เป็นลูกค้ามาเลือกธีมที่เราสร้างไว้ก่อน
จนวันหนึ่งมีลูกค้าบอกว่าให้เราออกไปจัดข้างนอก เราก็เลยมองเห็น opportunity ตรงนี้ เราจึงตัดสินใจก้าวออกจาก comfort zone ที่เป็นร้านอาหารของเราเนี่ย แล้วเราก็มุ่งมาทางการจัด decoration ในงานอีเวนต์โดยเฉพาะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของ The Party Setter ค่ะ
ลูกค้าสามารถเช่า ธีมของเรานะคะไปจัดเองได้ทุกที่ในประเทศไทย เรามี RTD Prop System หรือว่า Ready to Decorate Prop System เราสามารถเอาธีมไปให้ลูกค้าจัดเอง หรือว่าใช้ Junior Setter หรือว่าเป็นทีม Freelance ของเราไปช่วยจัดให้ หรือจะใช้ทีมใหญ่ของเราก็ได้ แต่ถ้าลูกค้าจัดเองง่ายมากจริงๆ ไม่ยากเลยที่จะเปิด manual ของเรา แล้วก็จัดตามในสิ่งที่เราทำ manual ไว้ให้ค่ะ
เราเองปัจจุบันตอนนี้ค่ะมีธีมให้เลือกทั้งหมด100ธีมที่ทำได้พรุ่งนี้เลยนะคะมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อประมาณนึงนะที่อย่างที่เห็นที่เป็นวิวพวกนี้มันคือเมื่อวานทำพรุ่งนี้เราเข้าใจว่า organizer อ่ะจริงๆแล้วเรื่องที่เรายึดมั่นถือมั่นเลยก็คือเรื่องของเวลา เขาเร่งเสมอเขาเร่งในทุกตอนเร่งงานเร่งความคิดเร่งทุกอย่างเพราะ consumer ลูกค้าเร่งเข้ามาอีกทีหนึ่งตัวนี้มันก็เลยเป็นจุดที่เราแตกต่างจาก organizer ทั่วไป เพราะเรามีของที่ทำได้เลยพรุ่งนี้นะคะเป็นร้อยธีมสิ่งที่มันทำตรงนี้มันก็เลยโยงกลับมา ในเรื่องของการ ทำ upcycling และก็ recycle นะคะมันเป็นสิ่งที่เรามีความเชื่อในองค์กรแหละว่าของทุกอย่างไม่มีวันหมดอายุแค่เปลี่ยนหน้าที่ไปแล้วก็จะอยู่ต่อไป ในคำว่าดีไซน์ตลอดกาล
เราก็เป็นคนงกท่านหนึ่งที่รู้สึกว่าของชิ้นนี้มันยังมีคุณค่า กับองค์กร ยังมีคุณค่ากับสังคมได้อีก จริงๆจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการคุยกันว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราเอามาทำอะไรอย่างอื่นได้อีกไหม จนถึงเวลาที่เฮ้ยมีลูกค้าออเดอร์เข้ามาแล้ว แล้วก็เราจะคุยกับฝั่งดีไซเนอร์ดีไซเนอร์เขาก็จะดีไซน์มาเนาะสเก็ตมา แล้วเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเอาอันนี้ทดแทนได้ไหมเดี๋ยวเราผลิตอันนี้เข้าไปเสียบตรงนี้ แทนสิ่งที่คุณดีไซน์มาแบบนี้ได้ไหมอย่างเช่น พรมอย่างเงี้ยค่ะ พรมในระบบเราหรือแม้กระทั่งระบบของorganizer คนอื่น ใช้แล้วทิ้งเยอะมาก เราก็จะนำของพวกนี้ที่ใช้แล้วมีอายุขัยแล้วเนี่ย เอากลับมาใช้ดีไซน์ในการ cope กับมัน เหมือนเป็นการ negotiate กัน หลังจากนั้นฝั่งเซลล์ก็อาจจะต้องไปคุยกับฝั่งลูกค้าบ้างในบางทีว่าแบบเฮ้ยถ้า prop ตัวนี้เปลี่ยนเป็นหน้าตาแบบนี้ได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือวิธีการ manage stock ด้วย และวิธีการ operate หน้างานด้วยค่ะ
Upcycling อะมันเป็นเหมือนเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อเนาะแล้วเรามาโยงกับความที่ของของเราต้องรู้สึกสดใหม่ได้ยังไงลูกค้าจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเอาของเก่ามาให้เราใช้มันไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นการมองวัสดุไปสิ่งที่ต้องการแต่สิ่งที่เรามองคือเรามองสิ่งที่ต้องการย้อนกลับมาวัสดุ ทำให้ ลุคทุกอย่างมันจะเหมือนของปกติเลยถ้าใครต้องการคำว่า recycle แล้วบอกว่าต้องการให้ดูเห็นเป็นแบบ recycle ค่ะแล้วเป็นขวดเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ไปซื้อขวดมาแล้วมาพยายามสร้าง recycle งานอะไรบางอย่างเราทำมันจริงๆทุกอย่างก็จะต้องมาคิดใหม่ทำใหม่แต่ว่าเรามองในลักษณะที่ว่า ก็ในเมื่อของมันมีอยู่แล้วว่าแล้วเราเองก็ต้องการลุคแบบนี้แล้วถ้ามันได้ชนกันน่ะก็จบ
3 ปีให้หลังที่ผ่านมาการขยายตัวของเรามันเร็วมากจริง มันทำให้เรา aware ว่าเฮ้ยของเราจะหายไหมของเราต้องซ่อมแซมไหม แล้วไปอยู่กับลูกค้า เราเก็บกลับมาครบถ้วนหรือเปล่ามันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเริ่มดึงระบบการทำบาร์โค้ด CRM สต็อกเข้ามาช่วยจัดการงานหลังบ้านให้เราเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยแผนกเซลล์ด้วยเพราะว่าบางทีพอลูกค้าเข้ามาแน่นๆอย่างเงี้ย เขาไม่มีทางรู้เลยว่าของชิ้นนี้โดนดึงไปใช้ในธีมนี้แล้วเพราะว่าธีมของเรามัน mix use กันค่อนข้างมากพอเราทำสต็อกละเอียดลงไปจนถึง prop แต่ละชิ้นแล้วเนี่ยมันทำให้เซลล์ทำงานง่ายด้วยว่าเอ้ยของชิ้นนี้โดนดึงไปใช้ในธีมนี้แล้วนะของชิ้นนี้ยังเอาไว้ใช้ต่อได้นอกจากนี้ในปีนี้จริงๆแล้วเรายังมีเรื่องของการรับของจาก organizer ที่มีของอยู่ในบ้านเยอะๆให้เขา rental space ของเราในการเก็บได้ด้วยแล้วก็เรายังเอาไปให้คนอื่นเช่าต่อได้ด้วยเราให้เขาเช่าแบบพื้นที่เฉพาะที่เขาอยากจะเช่าจริงๆแล้วเราก็มาบวกกับของเราเป็นแบบ unit เมตรคูณเมตรอย่างเงี้ยคุณใช้พื้นที่เท่าไหร่ก็คิดตังค์ตามนั้น
มันเป็นเรื่องใหม่มากๆ กับการที่จะจัด อีเวนต์ สั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้ เป็นเรื่องใหม่มากๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คอน sumer หรือว่าคนที่ใช้งานจริงๆอ่ะไม่คาดคิดว่ามันจะมีและทำได้ ของเช่าคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเก่าหรือเปล่า มันไม่ใหม่หรือเปล่า แล้วมันจะไม่สวย มันจะไม่ตรงโจทย์ที่เขาต้องการหรือเปล่า เนี่ยคือสิ่งที่เราต้อง communicate กับเขา เพราะว่าเราไม่ใช่แค่รับงานมา แต่เราเตรียมงานหลังบ้านเยอะมากจริงๆ ซึ่งการที่เราจะเตรียมงานหลังบ้านได้อะความเข้าใจสำคัญมาก ยิ่งเข้าใจมากเท่าไหร่ ลึก in detail มากเท่าไหร่ เราก็จะผลิตสินค้าแล้วก็บริการให้เขาได้มากเท่านั้น และอีกอย่างหนึ่ง detail ใน business ของเรามันเยอะมากๆ ทุกคนคิดว่าอีเวนต์ต้องจัดเอง ต้องมีคนไปจัด การที่เราจะเปลี่ยน perception ของเขาทั้งหมด ว่าต่อไปนี้อีเวนต์ไม่จำเป็นจะต้องมีคนงานนับร้อยไปทำ แต่เพียงแค่คุณกาง manual แกะ ของของเราออกมา แล้วเรียงต่อกัน โห มันกลายเป็นอีเวนต์หรือว่ามันเป็นของตกแต่งที่แบบน่ามหัศจรรย์ แล้วมันสามารถมีหลายแบบหลายธีมหลาย possibility ได้มากกว่าที่คุณคิดอย่างเงี้ยค่ะ ธีมก็คือจาก story หรือว่าเรื่องราว หรือว่าแก่นแท้ ของคอนเซปต์อะไรสักอย่างสำหรับ Gitec ก็คือมาจาก Architect ธีม Gitec ก็คือรวมกันของคำว่าธีมกับ Architect จึงเป็นธีม Gitec motto ของธีม Gitec คือ your best event your best moment สิ่งนี้สำคัญมาก ๆ จากที่เราเคยทำงานกับ consumer หรือว่าระดับ private หรือบุคคลมา เราต้องย้ายความที่มันเข้าใจยากอย่างเงี้ยมาสู่กลุ่ม organizer แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดหรือวิธีการทำงานของเขา เพราะฉะนั้นธีม Gitec เนี่ยเราจะต้องมี brand positioning ที่ชัดเจนมาก ๆ และที่สำคัญคือ brand positioning ของเราสร้างมาจาก customer insight โดยเฉพาะลูกค้า B2B เพราะว่าอะไร เพราะว่าการทำงานของ organizer คือพลาดไม่ได้ และทุกงานที่เขาทำออกมา มันเป็นเหมือนเวทีที่ต้องพิสูจน์ตัวตน แล้วก็เป็นสิ่งที่คนทั่วไปจะจดจำเกี่ยวกับผลงานของเขา
Feedback ลูกค้าส่วนมากเลยนะ ที่มาก็จะเป็นแบบสวยมาก เต็มมาก อลังการมาก ขอบคุณมากพี่แบบ save my life today <laughs> ส่วนมาก organizer บางที fail มาจากที่อื่น ก็มาพึ่งพิงเรา เขาก็จะแบบมีความ greeting ในเรื่องนี้มากว่าแบบเออขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตหนูไว้นะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีหลาย ๆ เคสที่แบบทำให้ใจฟูมาก ๆ แบบเคยเจอคุณแม่จัดให้ลูกสาวอายุ18 ซึ่งลูกสาวอ่ะเหมือนตายแล้วฟื้นอ่ะเขาก็มาขอบคุณเราแบบจากใจจริง ๆ อ่ะ ว่าแบบทำงานให้ได้อย่างที่เขาอยากจะเห็นลูกสาวอยู่ในงานแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โกหลักคืออยากจะเป็น hub ให้กับคนในวงการนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือของก็ตาม เพื่อจะช่วยทั้งคนในวงการได้ขายของได้ง่ายขึ้น และคนที่จะมาเลือกของเนี่ยเขาก็มีทางที่จะเลือกได้มากขึ้น ส่วนถัดไปก็คืออยากจะเป็นเหมือนคลังแสงอยากจะเป็นคลังแสงของธีมทุกอย่าง ก็อยากให้มันมาอยู่รวมกัน แล้วมีการวางระบบรักษามันอย่างดีใช้ต่อไปได้ คือต่อไปก็อาจจะมีการแบบยืมของกันข้ามประเทศก็ได้ ใครจะไปรู้ว่าแบบการจัดคริสต์มาสของต้นใหญ่เอาไปประเทศเพื่อนบ้าน โยงทั้งต้นไปเลยส่งไปเลย แล้วไปเป็น manual ให้เขาติดตั้งเขมรแล้วเอากลับมาคือต่อไปก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้เป็นคลังแสงตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่ากลัวที่จะจัดงานปาร์ตี้หรือว่าอย่ากลัวที่จะจัดงานตกแต่งอะไร ถ้าอยากทำหรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นกับเราอะทำเลย มันทำได้ ถ้าวันหนึ่งแบบทำได้ ก็รู้สึกว่าประเทศไทยคงสนุกขึ้นอีกเยอะนะ